หากคุณกำลังเห็นคลิปนี้อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะนั่นหมายความว่าเราเป็นผู้มีบุญสัมพันธ์ต่อกัน วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณนั้นจะเป็นอย่างไรจะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จในวันนี้ได้ ความรู้สึกของคุณในวันนี้ค่ะเราอาจจะรู้สึกถึงสิ่งที่ เราทุกข์ใจ เราอาจจะรู้สึกถึงความเจ็บปวดกับเรื่องราวที่เรานั้นต้องเจอเรื่องที่ทำให้เรานั้นไม่อยากที่จะนึกถึงมันแต่วันนี้กลับกลายเป็นเรื่องนั้นกลับมาซ้ำเติมหัวใจเรา ความทุกข์ความเจ็บปวดที่อยู่ในหัวใจกำลังให้ผลกับเราในวันนี้และอยากจะบอกกับทุกคนค่ะว่าเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันคือความจริงของโลกใบนี้ความจริงที่ทุกอย่างนั้นไม่ได้เป็นไปอย่างที่เรานั้นต้องการเพราะความทุกข์ยากในหัวใจความพลัดพรากที่เกิดขึ้น การที่เราไม่ได้สมหวังเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตของเราแล้วการที่เรานั้นเข้าใจเรื่องนี้มันจะทำให้คุณนั้นเข้าใจตัวของเราเองได้มากขึ้นเมื่อการพลัดพรากมาถึงการไม่ได้ดังใจมาถึงเมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ได้คุณ จะมีปัญญาคุณจะมีสติในการยับยั้งชั่งใจและเรียนรู้กับสิ่งนี้ได้ง่ายขึ้นค่ะ สิ่งนี้จะตกตะกอนและทำให้คุณเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่ทำให้เราเสียใจสิ่งนั้นจะนำพาให้คุณนั้นเข้าใจและพัฒนาตัวตนได้และนี่คือสัจธรรมที่แท้จริงที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ถ้าหากว่าเราเข้าใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปถ้าหากว่าเราจะเข้าใจในข้อนี้ไม่มีอะไรที่มันจะคงอยู่ถาวรไม่มีอะไรที่จะทำให้ใจของเรานั้นเป็นสุขได้ตลอดเวลาในขณะเดียวกันก็ไม่มีอะไรที่จะทำให้ใจของเรานั้นเป็นทุกข์ได้ตลอดเวลาเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาเป็นเพียงเรื่องละครที่ผ่านใจสะท้อนออกมาส่งออกมาให้เรานั้นรู้สึกหน้าที่ของเราคือการเรียนรู้สิ่งนั้นและเข้าใจสิ่งนั้นและเมื่อเราเข้าใจแล้วเราจะปล่อยวางมันได้อย่างแท้จริงโดยที่เราไม่ต้องบังคับค่ะทุกๆอย่างที่เกิดขึ้น คือบทเรียนที่จะทำให้เราเติบโต การสูญเสียการพลัดพรากการไม่ได้ดั่งใจไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาเพื่อทำให้เรานั้นได้เรียนรู้ว่าวันหนึ่งก็ต้องเป็นเราที่จากไป ฉะนั้นวันนี้ถ้าหากว่าเรามีลมหายใจอยู่อย่าเพิ่งคิดอย่าเพิ่งตัดสินชีวิตของตัวเองตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ขอให้ใช้ลมหายใจนั้นให้คุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเองและคนที่คุณรักนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนถ้าหากว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์กดหัวใจแล้วแชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรักถ้าหากว่าคุณกำลังทุกข์ท้อใจพลัดพรากจากสิ่งใดคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ